ครับวันนี้เราจะพามานะครับ ทุกคนย่างหอยนะครับ ย่างหอยครับทุกคน นี่น่าจะเป็นหอยเชอรี่นะครับ มากับเด็กน้อยมานี่เด็กน้อยมานี่
อะไร
เขากล่องด้วยเรื่อง ให้เขาดูหนาด้วย บอกให้ดูอีก
ดูคนละมาดไม่ต้อง
นี่ครับ
มันสูงอยู่ยัง
นี่ครับพ่อย่างซิเดี๋ยวห้องกะเปิดฟ้ามาครับพี่น้องห้องกะ
มึงก็เอาไปหั่นนำ
เอามาใส่พี่น้องเลย
เอาไปหั่นด้วย ไหมเพื่อไอ้หาม
ได้อะไรอ่ะ
ทำอันนี้ไง
หอยเห็ด
ม่อนกินไหม
แข็ง กิน เบ๊ะ
พี่น้องฮอนฮอนฮอน เดี๋ยวผมที่เอาด้วยครับพี่น้อง
อะ อะไร
ก็เอามากินกับปูมึงด้วยนี่
ก็มาอันนี้นะครับ
อาจารย์ใส่เกลืออันเดียวก็พออะไร
แล้วก็ใส่ ผงชูรส
อะ
หุบปากหุบปากแล้วไปไกล
พริก
หุบปากแล้วก็ไปไกลไปเลย
นะครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเลย
ไม่ชอบขี้หน้าแล้ว
ไม่ได้เป็นขี้หน้าหรอก
ครับแล้วก็หั่นมะนาวครับ
นายยังไม่เห็นขี้หน้า
หันมาหน้าคนเหรอ
โอ้ย
นายยังไม่เห็นขี้หน้าเลย
ได้ละ
ยังไม่เห็นขี้หน้าเลย
กิน ว่างมันเลย
นี่ครับ แล้วก็ น้ำปลาใส่ยัง
บ่แม่นน้ำปลาเอ้ยกินน้ำมัน
น้ำปลา
น้ำมัน
น้ำปลาเถียงอ่านออกบ่นี่นะครับทุกคน
เอ้ยไหมตัวนี้น้ำมันแม่นบ่
น้ำปลา
ลูกป๋า น้ำมันโผงนี่สิ น้ำมันหมูสิ เอ้ยไม่เข้าหู
แล้วก็ รสดีครับทุกคน
เนี่ยใจได้ว่าผมปรุงถือ
ใส่เลย
ฮึ ใส่ไอ้รสดี ใส่รสดีไอ้
มันเป็นสูตร
พวกเขี้ย จริงบ่เอา ไอ้ห่านี่มั่ว
ไอ้เก้าหวานเนาะ
ในไปซะแล้วเนี่ยผมอยากคิดเอาไหมหรอ
นี่ครับพี่น้องนี่ครับคนครับ ชอบปรุงตามใจเลยครับ ชอบไหนรสไหนทำเลยครับทุกคน แล้วก็ ใบสะระแหน่หอมเปรย์นะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บ
หอมเป้หอมเป้ ผักชีฝรั่ง
เดี๋ยวผมชิมก่อนครับพี่น้อง
ไปได้
แซ่บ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 
หอมแปรหอมแปร
อันท่านนี้เห็นยังครับ
กีมัน มันแก้ว
มัน
อุตส่าห์ไปกินจัด
บอก
แมน
ขาเขาครัว
มันแก้ว
เข้าคั่วเข้าไปนะครับทุกคนแล้วก็ลองชิมอีกครั้งนะครับว่าอร่อยไหม
ลาบ อาหารไทยหวาน
แซ่บแล้วครับจ้า
จริงจริงจริง
ขอใจพี่อีกหน่อยครับพี่น้องบ่เผ็ดบ่จวดจ้า
จริง
บีบมะนาวใส่อีกแน่จักหน่อยนึง
แล้วใส่พริกเหรอ ใส่พริกเหรอ
มันนี่จะเสียนปาดเองเก่ามึงจะ
ใช่
ใส่พริกเหรอหนู
สอก
ใช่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 
ถามอ่ะ ไม่กินไม่หรอก
ภูมินอน
คือบทสวดไปนัดของมัน
เอา แต่
เบิ่งเอาอีกเนี่ยจักหน่อยนึง โอเคละโอ้โหอย่าบังไฟ อาจจะใส่ยังบ่ครบก็ขออภัยทำด้วยครับผมเป็นมือใหม่หัดทำอย่างนี้ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อมันยังก็
ก้อยหอย
ก้อยหอยพี่น้อง มาครับแซ่บๆต้องกัน
ไอ้ไม่
ตัวเดียวยังไงไม่ได้เหรอ เร็ว